ฉันเปิดประตูและยกมือขึ้นมาอย่างตื่นเต้น ฉันไม่เคยได้รับดอกไม้ช่อโตแบบนี้มาก่อน แต่แฟนของฉันกลับถือช่อดอกไม้เดินผ่านฉันไป และยื่นให้กับแม่ฉันพร้อมรอยยิ้ม ฉันรู้สึกสับสนไปหมด นี่ฉันเป็นมือที่สามงั้นเหรอ ไง ฉันชื่อเบ็ตตี้อายุ 17 ปี ตอนฉันยังเด็ก ฉันมีครอบครัวที่อบอุ่นมาก ในทุกๆวันพ่อกับแม่จะพาฉันไปเที่ยวที่สวน โรงหนังหรือว่าห้างสรรพสินค้า แม่ทำแพนเค้กแสนอร่อยในทุกๆเช้า ฉันตื่นมาพบกับขนมสดใหม่และการจูบจากแม่ และตอนพ่อกลับมาจาก business trip ก็เอาของขวัญมากมายมาให้ฉัน แต่หลายปีผ่านไป พ่อก็เริ่มไม่อยู่บ้านบ่อยขึ้นเรื่อยๆ และไม่มีอะไรมาเซอร์ไพรส์ฉันเหมือนเคย เราไม่ได้ไปเดินเล่นด้วยกันอีกเลย และแม่ก็ยุ่งตลอดเวลา แม่ไม่ได้ทำมื้อเช้าแสนอร่อยให้หรือว่าเรื่องดีๆเหมือนกับเมื่อก่อนเลย และตอนนี้บ้านก็ไม่เหมือนบ้านอีกต่อไป และจากนั้นวันหนึ่งแม่ก็มาปลุกฉันด้วยเรื่องที่หนักอึ้ง ลูกรัก แม่รู้ว่าลูกโตแล้วและลูกจะต้องเข้าใจแน่ แม่กับพ่อจะหย่ากัน และพ่อจะไม่ได้อยู่กับเราแล้ว แต่ว่าแม่จะอยู่กับลูกต่อไปนะจ๊ะ หลังจากนั้นครอบครัวของเราก็เปลี่ยนไปอย่างชัดเจน แม่หยุดยิ้ม และตอนที่แม่อยู่ในห้องน้ำฉันก็มักจะได้ยินเสียงแม่ร้องไห้อยู่บ่อยๆ ในตอนนั้นฉันเดินไปมาอยู่หน้าห้องน้ำโดยไม่รู้ว่าจะช่วยแม่ยังไงดี พอพ่อจากไปแล้วก็เหมือนกับว่าความสุขก็จากไปพร้อมกับเขาด้วย แต่ฉันยังรักพ่อมาก ฉันยังรอวันที่พ่อจะกลับมาหาฉันเหมือนอย่างเคย แต่พ่อก็ไม่กลับมา แม้ว่าเวลาผ่านไปหลายปีก็ตาม ฉันกระหน่ำคำถามใส่แม่ แต่แม่ก็ตอบเหมือนเดิมเสมอ เขาไปทริปธุรกิจนะจ๊ะลูกรัก ไม่นานฉันก็หมดหวังที่จะได้เจอพ่ออีกครั้งหนึ่ง แต่ปีต่อมา เรื่องที่ฉันคาดไม่ถึงก็เกิดขึ้น แม่ชวนอาจารย์ของฉัน อาจารย์ฮิวมาที่บ้าน และโชว์แหวนให้ดูอย่างมีความสุข ไม่นานแม่ก็จะแต่งงาน และแม่ก็จะเปลี่ยนนามสกุลด้วย และอาจารย์ก็จะกลายเป็นพ่อเลี้ยงของฉัน ฉันไม่อยากพูดถึงเลย แต่อย่าเพิ่งเข้าใจผิดนะ อาจารย์ฮิวใจดีกับฉันมาก เขาสนใจเรื่องของฉัน สอนการบ้านฉัน เตรียมเซอร์ไพรส์และซื้อของขวัญให้ แต่เขามาแทนพ่อฉันไม่ได้หรอก ลึกๆ ฉันยังหวังว่าวันหนึ่งเมื่อเปิดประตูออก พ่อจะยืนอยู่ตรงนั้น คุณพ่อที่ใจดีแล้วก็รักฉัน คุณพ่อคนเดิมที่ฉันรู้จัก แต่แม่ลืมทุกอย่างเกี่ยวกับพ่อไปหมดแล้ว ฉันจึงตัดสินใจพิสูจน์ให้แม่เห็นว่า พ่อของฉันดีกว่าสามีใหม่ของแม่ขนาดไหน วันหนึ่งฉันกลับจากโรงเรียนด้วยสีหน้าจริงจัง แม่ คือว่าหนูมีเรื่องจะบอก ระหว่างพัก หนูเห็นอาจารย์ฮิวพาผู้หญิงคนอื่นเข้าห้องของเขา หนูสงสัยก็เลยตามไปดู และพวกเขาจูบกันอยู่ แม่เชื่อฉันไม่สงสัยเลย แม่เตะอาจารย์ฮิวออกจากบ้านไปแล้วก็ฟ้องหย่า โดยไม่รู้ว่านั่นคือเรื่องที่ฉันแต่งขึ้นมา ไม่นานฉันก็ต้องเสียใจ แม่เศร้ายิ่งกว่าตอนหย่ากับพ่อซะอีก ฉันไม่กล้ามองตามแม่ และพยายามไม่อยู่บ้านให้มากที่สุด ตอนที่ฉันพร้อมฉันจะบอกความจริงทุกอย่างกับแม่ฉันเอง และชีวิตของฉันก็เปลี่ยนจากหน้ามือเป็นหลังมือ ฉันได้พบอาชีเขาแก่กว่าฉัน4 ปี และเราไม่มีเรื่องที่คล้ายกันเลย แต่ว่าแม้เราจะแตกต่างกัน แต่เราก็ชอบใช้เวลาอยู่ด้วยกัน นั้นทำให้เราเริ่มคบกันหลังจากเจอกันไม่ถึงสัปดาห์ เริ่มมีเรื่องดีๆเกิดขึ้นกับฉัน แต่ฉันกลับไม่มีความกล้าที่จะบอกความจริงกับแม่เลย ถ้าแม่รู้ความจริงฉันต้องโดนลงโทษแน่ และฉันคงจะไม่ได้พบกับอาชีหรือว่าอะไรแบบนั้น แต่สุดท้ายฉันก็หนีบทลงโทษไม่พ้น ถึงแม้ว่ามันจะเป็นคนละเรื่องกันก็ตาม วันหนึ่งฉันไปปาร์ตี้ และได้ลองดื่มค็อกเทลเป็นครั้งแรก ฉันดื่มไปแก้วแล้วแก้วเล่าจนฉันรู้สึกว่าร่างกายไม่ยอมขยับตามที่ตัวเองคิดไว้แล้ว ฉันเริ่มหัวเราะไม่หยุด พูดไม่รู้เรื่อง ฉันโทรหาอาชีเพื่อไม่ทำให้ตัวเองขายหน้าไปมากกว่านี้ และเขาก็มาส่งฉัน แม่เปิดประตูก็เห็นภาพที่ไม่น่าดูนัก ฉันเกาะไหล่ผู้ชายที่แม่ไม่เคยเห็นหน้ามาก่อน นี่เหมือนอะไรกัน เบ็ตตี้ลูกบ้าไปแล้วเหรอ แล้วเธอพ่อหนุ่ม เธอทำอะไรลูกสาวฉัน อาชีพยายามแก้ตัวแต่แม่ก็ดึงฉันเข้าบ้านไป แล้วก็ปิดประตูใส่อาชี แน่นอนในตอนเช้าฉันอายยิ่งกว่าเดิม แต่ฉันก็พยายามอธิบายว่านี่คือความผิดของฉันอาชีแค่พามาส่งบ้านเท่านั้น หลังเกิดเรื่องนั้นขึ้นแม่ก็หักค่าขนมฉันไป3 เดือน แต่ข่าวดีก็คือแม่รู้สึกผิดกับเรื่องที่เกิดขึ้น จึงชวนอาชีมากินมื้อเย็นกับเรา พวกเราจะได้รู้จักกันมากขึ้น อาชีมาถึงในตอนเย็นแต่งตัวดีกว่าปกติ แต่แม่ยิ่งทำให้ฉันตกใจกว่า แม่ลงมาในห้องรับแขกด้วยชุดเดรสสีแดงสุดหรูหราและส้นสูง และทำผมอย่างดีอีกด้วย แม่จัดเต็มแบบที่ฉันไม่เคยเห็นมาก่อนเลย และเหมือนฉันจะไม่ใช่คนเดียวที่ประทับใจ อาชีอึ้งไปเลย พวกเขาใช้เวลาทั้งเย็นคุยกันอย่างหวานแหวว ฉันดีใจนะ ก็เพราะว่าทั้งสองคนที่ฉันรักสนิทกันอย่างรวดเร็วเลยล่ะ แต่ตอนนั้นฉันไม่รู้เลยว่าจะเกิดเรื่องแบบนี้ขึ้น ฉันเริ่มรู้สึกแปลกๆ เมื่อเราสามคนพบกัน แม่สวมชุดสวยอีกครั้ง และอาชีก็ชมแม่ไม่หยุด แม้ว่าเขาจะเล่นมุกแป๊กก็ตาม แต่แม่ก็ยังขำอยู่ดี จากนั้นทั้งคู่ก็รู้ว่าพวกเขาเป็นนักเศรษฐศาสตร์เหมือนกัน แล้วก็เริ่มคุยกันในเรื่องที่ฉันไม่เข้าใจสักนิดอย่างสนุกสนาน ฉันรู้สึกเบื่อมาก ฉันจึงกลับไปฟังเพลงในห้องของตัวเอง ฉันกลับลงมาก็ได้ยินเสียงอาชีตะโกน ฉันบอกให้ออกไปไง ทำไมยังอยู่อีกฮะ ฉันรีบลงมาเห็น อาจารย์ฮิว เขาสับสนแล้วก็ยืนอยู่กลางห้องรับแขก และมองแม่สลับกับอาชี ฉันยังคงรู้สึกผิดกับเรื่องที่ทำกับเขาอยู่ ฉันจึงไม่กล้าออกไป เขาจะคิดยังไงนะเมื่อเห็นแม่แต่งตัวสวยจัดเต็มอยู่กับเด็กหนุ่ม2 ต่อ 2 แค่คิดก็กลัวแล้ว แต่อาจารย์ฮิวก็ไม่ได้พูดอะไรและจากไป และจากนั้นเรื่องบ้าๆก็เริ่มต้นขึ้น เหมือนแม่และอาชีลืมไปว่าฉันก็อยู่ด้วย พวกเขาคุยกันชื่นชมกันและกัน แล้วก็ยังเต้นรำด้วยกันอีกด้วย มันน่าสงสัยมากๆจนเมื่ออาชีกลับไปฉันก็ทนไม่ไหวอีกต่อไป แม่แม่ไม่คิดว่าแม่ใช้เวลากับแฟนหนูมากเกินไปหน่อยเหรอ เบ็ตตี้ ลูกพูดอะไรอ่ะ แม่แค่ช่วยต้อนรับเขาเองนะ แต่มีคนรู้จักที่ไหนซื้อดอกไม้ให้กันเหมือนกับที่อาชีซื้อให้แม่ด้วยเหรอ เพื่อขอบคุณเนี่ยนะ ในวันเกิดฉัน อาชีซื้อดอกกุหลาบ35 ดอกให้กับแม่ของฉัน 1 ดอกต่อ1 ปี ฉันรู้สึกเจ็บปวดมาก เพราะอาชีไม่ได้ให้อะไรฉันเลย ฉันจึงตัดสินใจถามเรื่องนี้กับอาชีตรงๆ แต่เขาก็แค่ยักไหล่แล้วบอกว่าเขาแค่อยากให้แม่ฉันชอบเขา แน่นอนฉันยังสงสัยอยู่ และฉันก็ยิ่งคิดมากเมื่ออยู่ๆ ฉันถูกส่งไปแข่งคณิตศาสตร์โอลิมปิกที่รัฐอื่น ฉันไม่ได้เจอแม่และก็อาชีตลอดทั้งสัปดาห์ และเมื่อฉันกลับมาก็พบกับวันหยุดสุดโปรด วันเกิดของฉัน ฉันดีใจมากจนลืมเรื่องที่คิดมากไปจนหมดเลยล่ะ อีกอย่างวันนี้ก็เริ่มวันอย่างดีเยี่ยมอีกด้วย แม่ทำแพนเค้กเป็นมื้อเช้า โรงเรียนเลิกไวกว่าปกติ และเพื่อนๆก็ให้ของขวัญกับฉันมากมาย และฉันก็คาดหวังสุดๆกับเย็นนี้ แต่ฉันไม่รู้เลยว่ามันจะกลายเป็นวันที่แย่ที่สุดในชีวิตของฉัน เมื่ออาชีมาถึงฉันก็สังเกตได้ทันทีว่ามีบางอย่างเกิดขึ้น ระหว่างเขากับแม่ เขาไม่ยอมคุยหรือว่าเยินยออีกฝ่าย พวกเขาดูเย็นชาแล้วก็เมินเฉย ฉันพยายามคุยแล้วก็ให้กำลังใจแต่ก็ไม่ได้ผล แต่ฉันคิดว่าของหวานต้องช่วยได้แน่ ฉันยกเค้กลงมาที่ห้องนั่งเล่น แต่ฉันก็ได้เห็น ฮะ แม่กำลังจูบกับแฟนของฉัน ฉันทำเค้กหล่นด้วยความตกใจ แม่ได้ยินและหันมามอง แม่รีบผลักอาชีออกและถอยกลับมา ส่วนเขาแค่นั่งเฉยๆแล้วก็แสยะยิ้มให้ฉัน ฉันรู้สึกแน่นอกและขนลุกไปทั่วร่างกาย และฉันตัดสินใจเช็ดน้ำตาแล้วก็วิ่งออกไปจากบ้านทันที ฉันเดินไปรอบๆ น่าจะเป็นชั่วโมงได้ และเป็นครั้งแรกที่ฉันไม่รู้ว่าจะไปที่ไหนหรือว่าทำอะไรดี แม่ของฉัน ครอบครัวของฉัน หักหลังฉัน เป็นครั้งที่สองแล้ว4 ปีก่อนพ่อทิ้งฉันไป และตอนนี้แม่ก็ยังมาหักหลังฉันอีกคน ไม่มีใครในโลกที่เป็นห่วงเป็นใยฉันอีกแล้วล่ะ ฉันคิดแบบนั้นขณะที่เข้าไปในร้านกาแฟเพื่อทำให้ตัวอุ่น ฉันนั่งลงที่โต๊ะและบังเอิญเห็นอาจารย์ฮิวนั่งอยู่ไม่ไกลนะ เขานั่งเท้าแขนดูโศกเศร้ามากทำให้ฉันรู้สึกเจ็บปวดจากความสงสารแล้วก็ละอายใจ ในตอนนั้นตอนที่มีคนโกหกฉันทำให้ฉันรู้ว่าตัวเองทำร้ายพ่อเลี้ยงของตัวเองขนาดไหน ฉันนั่งข้างๆอาจารย์ฮิวและบอกความจริงทั้งหมดกับเขา ทั้งเรื่องที่ฉันอยากให้พ่อกลับมา ทั้งเรื่องแผนโง่ๆของฉัน และโกหกแม่เรื่องที่เขานอกใจ ฉันพร้อมรับคำด่าทุกรูปแบบ แต่ว่าเขา โอ้เบ็ตตี้ ยอมบอกความจริงแล้วเหรอ เก่งมากเลย แต่พอเห็นแม่เธอกับเด็กหนุ่มนั่นแล้ว ไม่ว่าฉันจะรักหล่อนแค่ไหน เราก็คงจะอยู่ด้วยกันไม่ได้แล้วล่ะ และไม่มีอะไรที่ฉันสามารถพูดได้เลย เพราะว่าฉันเห็นทุกอย่างกับตาตัวเองเหมือนกัน หลังอาจารย์ฮิวรู้เรื่องฉัน เขาก็เสนอให้ฉันมาพักที่บ้านเขา จนกว่าสถานการณ์จะดีขึ้น มันทำให้ฉันละอายใจ ทั้งที่ฉันทำกับเขาขนาดนั้น แต่ว่าเขาทำดีกับฉันเหลือเกิน ฉันไปค้างที่บ้านพ่อเลี้ยงแล้วก็ไปโรงเรียนในตอนเช้า ในตอนนั้นฉันก็เห็นอาชีที่หน้าโรงเรียน ความโกรธย้อนกลับมาอีกครั้งหนึ่ง ฉันเกือบจะปากระเป๋าใส่คนทรยศนั่นแล้ว แต่เขาก็พูดขึ้นมา เบ็ตตี้ฉันยังไม่ได้นอนเลย คือว่ามันไม่ใช่อย่างที่เธอคิดนะ ตอนที่ฉันได้เห็นแม่ของเธอฉันพูดไม่ออก ฉันไม่คิดว่าผู้หญิงสวยขนาดนั้นจะมาสนใจคนอย่างฉัน แต่หล่อนก็เริ่มมาอ่อยฉัน และตอนที่เธอไม่อยู่ฉันก็เลยลองรุกดู ฉันไปที่บ้านเธอและสารภาพรักกับแม่เธอ แต่หล่อนโกรธมากและปฏิเสธฉัน และบอกว่าจะบอกเธอทุกอย่างเมื่อผ่านวันเกิดเธอไปแล้ว ฉันรู้สึกเจ็บปวดมากก็เลยทำให้หล่อนเจ็บปวดเหมือนกัน ฉันกะเวลาและจูบหล่อนตอนที่เธอเห็นพวกเราพอดี ไอ้หมอนี่เขาเกิดทำลายครอบครัวฉันเพราะคำโกหกนั่น ฉันอยากจะด่าอาชีให้หูชา แต่สิ่งที่เขาทำนั่นก็เหมือนกับที่ฉันทำกับอาจารย์ฮิวเลย แต่เขาก็ยังยกโทษให้ฉันที่ทำแบบเดียวกัน ฉันตั้งสติอีกครั้ง ขอบคุณอาชีที่บอกความจริง และรีบกลับบ้านเพื่อไปคืนดีกับคนที่สำคัญที่สุดในโลกของฉัน เมื่อฉันกลับบ้าน แม่กอดฉันแน่นมาก ฉันบอกทุกอย่างกับแม่เช่นเดียวกับอาจารย์ฮิว แม่ไม่โกรธฉันเลย นี่เป็นครั้งแรกในรอบหลายปี ที่เรายอมเปิดอกคุยกัน แม่ในที่สุดก็ยอมบอกเหตุผลที่หย่ากับพ่อ ปรากฏว่าพ่อไปตกหลุมรักผู้หญิงคนอื่น แล้วไปสร้างครอบครัวใหม่กับหล่อน มันหนักหนามากสำหรับแม่ แต่ข่าวการหักหลังของสามีคนที่สองนั้นเจ็บปวดยิ่งกว่า แม่ฉันแค่ลองหยอดอาชีพเพื่อเพิ่มความมั่นใจให้กับตัวเองก็เท่านั้น แม่ไม่เคยคิดจะแย่งอาชีพไปจากฉันเลย เรานั่งลงกับพื้นและกอดกันกลม แม่กับฉันหัวเราะและสัญญาว่าจะไม่มีความลับต่อกันอีก แค่คิดถึงคำโกหกนั้นก็ทำให้กลัวไปหมดแล้ว โชคดีที่ฉันแก้ไขสิ่งผิดพลาดไปได้ ฉันบอกความจริงกับอาจารย์ฮิว และเขาก็กลับมา ฉันยังเปลี่ยนไปใช้นามสกุลเขาเหมือนกับแม่ด้วย และตอนนี้เราไม่ได้เป็นแค่ครอบครัวในนาม แต่ยังเป็นครอบครัวทางกฎหมายด้วย